สวัสดีค่ะจะมารายงานการใช้โปรแกรมเงินเดือนนะคะ เป็นการพิมพ์รายงานต่างๆ หัวข้อการรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส..1-01 นะคะ โดยที่เราจะเข้าไปที่ Search เมนูนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า PSOCP2 นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้ารายการรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบ สปส.นะคะ ให้เรารวมทุก เฉพาะสาขาที่สนใจ ให้เรามาที่ระบุเงินเดือนปีที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ คือ 02/2558 ค่ะ ระบุวันที่นำส่งคือวันที่ 28/02/2558 ค่ะ รายชื่อลงนามนำส่งนะคะ คือ ปกส.1 ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกที่จอภาพแล้วกดปริ้นค่ะ กดโอเคค่ะ ให้เรารอก่อนนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาแล้วนะคะ มีรายการพนักงาน 3 รายการนะคะ เมื่อเราทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด F10 บันทึกค่ะ ก็จะออกมาที่หน้ารายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสปส.นะคะ จากนั้นให้เรากด Cancel เพื่อออกค่ะ การบันทึกการใช้โปรแกรมเงินเดือน การพิมพ์รายงานหัวข้อที่การรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส. 1-01 เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ